คลิปนี้ตามไปดูการติดตั้งเครื่องผลิตฟองอากาศขนาดจิ๋วหรือเครื่อง ไมโครบับเบิ้ลเจเนอเรเตอร์ ในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตน้ำดื่มไปกันเลย เมื่อพี่ช่าง Happy Farm เดินทางมาถึงก็ทำการติดตั้งแท่นวางเครื่องก่อนเลยนะคะ โดยต้องกะระดับของแท่นเครื่องให้สูงกว่าระดับถังน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ไม่ควรเกินนี้ค่ะ เครื่องจึงมีแรงดูดน้ำเข้ากระบอก mix ได้แบบต่อเนื่อง smooth ไหลลื่น ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ทำการต่อสายยางขาดูดน้ำและสายยางขาส่งน้ำเข้ากับตัวเครื่อง โดยในฝั่งขาดูดน้ำจะต้องใช้เทปพันเกลียว พันบริเวณจุดเชื่อมต่อที่เรียกว่าหางปลาไหล ให้แน่นหนาพอดี เพื่อป้องกันการรั่วไหลของอากาศ เพราะนั่นจะเป็นสาเหตุให้เครื่องไม่สามารถดูดน้ำได้เต็มที่ และทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นการพันเทปพันเกลียวที่ถูกต้อง จึงเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมาก เมื่อมั่นใจว่าพันเกลียวอย่างดีแล้ว ก็ยึดด้วยเข็มขัดรัดท่ออีกชั้นให้แน่น แล้วเราก็มาเริ่มเสียบปลั๊กรันเครื่อง ไมโครบับเบิ้ลเจเนอเรเตอร์กันเลย บึ้ม จะสังเกตได้ว่าเมื่อเริ่มสตาร์ทดูดน้ำผ่านเข้าเครื่องไปประมาณครึ่งนาที จะมีน้ำเป็นสีขาว ลักษณะเหมือนน้ำข้าวออกมาทางสายยางขาส่งน้ำที่เป็นสีของอนุภาคฟองไมโครขนาดเล็ก ซ้อนกันจนเห็นเป็นสีขาวชัดเจน ซึ่งสามารถปรับคุณภาพฟองไมโคร ได้จากวาล์ว drain น้ำที่อยู่บนกระบอก mix ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งเครื่องอันสมบูรณ์แล้ว ซึ่งเครื่องผลิตฟองไมโครบับเบิลนี้นะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ใน plant ของลูกค้าของเราในวันนี้ใช้ในการเพิ่มออกซิเจน ในน้ำก่อนนำเข้ากระบวนการผลิตน้ำดื่มต่อไปค่ะสำหรับการล้างเครื่องมือ หรือ backwash เครื่อง ก็สามารถรับชมได้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้เลยนะ